Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ที่นี่ที่ RegentHome Car ที่เดียวเท่านั้นเลยนะคะ เราเปิดราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ป้ายแดงรุ่นนี้โฉมนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น กว่าบาทนะคะ ลูกค้านะคะ ซื้อมือสองนะคะ เซฟเงินในกระเป๋าไปได้ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ปุ้ยแนะนำคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ต้นจากโคมไฟนะคะ ข้างนอกนะคะเราจะดูลักษณะเหมือนเป็นโคมแบบไฟแบบรมดำนะคะ แต่ด้านในเนี่ยค่ะจะมีตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะ สังเกตตัวนี้จะมีตัว park sensor ให้ด้วยนะคะ ตัดกับขอบนะคะ ขอบด้านล่างซึ่งเป็นสีดำนะคะ กระจังโลโก้สัญลักษณ์ของ Mazda นะคะ สีดำ ตัดขาวได้อย่างลงตัวตามดีไซน์ของทาง Mazda เขานะคะ ดีไซน์มาออกแบบแบบโฉบเฉี่ยวอย่างสวยงามอย่างดุดันเลยทีเดียว คันนี้นะคะ วิ่งน้อยมาก เพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้า วิ่งน้อยมากๆ สภาพดีและสมบูรณ์มาก รถที่ปุ้ยนำมารีวิววันนี้นะคะ มาตามคำเรียกร้องของลูกค้าเลย อันนี้คือสภาพสดนะคะ แล้วก็รถยังไม่ได้ล้างด้วยนะคะ สนใจมาดูรถก่อนได้นะคะ ที่ RegentHome Car นะคะ เรามาดูในส่วนของยางกันก่อนบ้างนะคะ ยางเนี่ยลูกค้าจะเห็นไหมคะ มันจะเป็นขอบยางนะคะ แม็กสิบเจ็ด นิ้วนะ ยางดีนะคะ ดอกยางเต็มนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ มาถ่วนในของกระจกมองข้างกันบ้างเลยดีกว่า กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมมีไฟเลี้ยวนะคะ ลักษณะของกุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดปิดล็อกนะคะ จากกุญแจ หรือลูกค้าสามารถนะคะ เปิดปิดล็อกเนี่ยจากปุ่มตรงนี้นะคะ สีดำตรงนี้ ซึ่งมีด้วยกันทั้งสองสองฝั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ เปิดล็อกละ รถยังไม่ได้ล้างสภาพแบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะเบาะหนังสีดำนะคะ มีก็ตัดขอบนะคะ ขอบได้ได้แดงนิดนึงนะคะ ได้อย่างลงตัว สภาพสมบูรณ์มากนะคะ สมบูรณ์สุดๆ นี่รถยังไม่ได้ล้างยังสภาพสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ ถือว่าดูแลดีมากๆเลย มาตัวที่เบาะคนขับก่อนดีกว่า เบาะคนขับเป็นแบบเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถได้ปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นก่อนเลยนะ เดินหน้าได้นะคะ ถอยหลังได้ นะ แล้วก็ดูตรงนี้นะคะ สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้นะคะ เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สังเกตปุ่มไหมคะ ปุ่มสองปุ่มตรงนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่หนุนหลังนะคะ เบาะไฟฟ้า นะคะ ตรงนี้ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบ multifunction นะคะ ระบบถุงลมนิรภัยมีด้วยกันถึงหกใบเลยทีเดียว ระบบถุงลมนิรภัยหกใบมีตรงไหนบ้าง นี่นะคะหนึ่งตรงพวงมาลัยนะสองคอนโซลด้านหน้าซ้ายมือนะคะ อันที่สามเนี่ยสังเกตตรงนี้เบาะนะคะ มีเบาะคู่หน้าก็เป็นสี่ใบแล้ว แล้วก็ใบที่ห้าใบที่หกอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวเสากลางค่ะ นะคะ หกใบแล้วนะคะ มีระบบที่เสริมความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของระบบการถลายนะคะ แล้วก็ระบบที่ป้องกันนะคะรถเปลี่ยนเลน เราจะสังเกตนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยในรถหลายๆคันนะคะ โอ้มันเป็นระบบที่ว่าอะไรป้องกันนะคะ ผู้ขับขี่ตรงบริเวณจุดอับนะคะ ในสายตา ตรงนี้ถ้าเกิดมีรถสวนมาหรืออะไรมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เตือนบอกเรานะคะ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยระวังว่าโอเคนะ เราอยู่ในระยะที่ว่ากระชั้นชิดจนเกินไป มันช่วย save ระบบความปลอดภัยให้สำหรับผู้ขับขี่นะคะ เบาะเนี่ยสามารถพับได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาในแนวราบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่าพอเราพับแล้วเนี่ยทำให้พื้นที่ใช้สอยในรถเนี่ยมีมากขึ้นเลยทีเดียว ตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัว แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยได้มาก เดี๋ยวพี่จะตั้งขึ้นเบาะให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเบาะนะคะ แล้วก็สามารถปรับพับได้เรียบร้อย อ่ะ อ่าเรา นะคะ ได้แบบนี้นะคะ แอร์เย็นมากเลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้ลูกเล่นเขามีอะไรบ้าง นี่ค่ะมันจะเป็นปุ่มนะคะแบบมีปุ่มแบบ control อยู่ตรงนี้ เราเพิ่มลดเสียงก็ตรงนี้นะ นี่ค่ะ ปุ่มเล็กๆตรงนี้ หรือเราจะปิดเสียงไปเลยก็ได้ กดปุ่มนี้ลงไป เมนูของเขามีอะไรบ้าง แอปพลิเคชันนะคะ ความบันเทิง ความบันเทิงก็มีอะไรบ้าง วิทยุพวกนี้นะคะ การสื่อสาร เข้าไปดูที่มีอะไรบ้าง ท่านต้องการเชื่อมต่อโทรศัพท์จะเป็นพวกบลูทูธ อ่า พวกนี้ในการสื่อสารมันก็จะมีพวกรายการโปรด รายชื่อผู้ติดต่อประวัติการโทร กดโทรศัพท์ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อพวกบลูทูธ ระบบนำทาง นะคะ ระบบนำทางอันนี้เป็นเพียงการรองรับเท่านั้นนะคะ ลูกค้า การตั้งค่ามีอะไรบ้าง อ่า มันก็จะมีพวกการแสดงผล นะคะ เป็นพวกปัดหน้าจอแสดงผลและแสดงนาฬิกา ระบบความปลอดภัยก็มีอะไรบ้าง ระดับเสียง Blind Spot Monitor นะคะ นี่เสียง ลูกค้าก็จะสามารถปรับเสียงพวกนี้ได้ตามสมดุลของเสียงปรับได้เลยเสียงเบสเสียงสูงได้หมด นาฬิกาปรับเวลาได้จากตรงนี้นะคะ รถเลือกตั้งระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติล็อกประตูหรือไฟเลี้ยวตรงนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ก็มีบลูทูธการจัดการเครือข่าย ประมาณนี้ซึ่งฟังก์ชันค่อนข้างครบครันเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ ซี ดี นะคะ และสังเกตไหมคะ ตรงนี้ตอนนี้พี่ปุ้ยรู้สึกว่าหนาวมาก เนื่องจากอากาศมันค่อนข้างเย็นนะคะ อาจจะขอปรับอุณหภูมิให้มันแบบว่าสูงขึ้น กิ๊บปรับอุณหภูมิให้มันแบบต่ำลงอ่ะตอนนี้เหลือ ยี่สิบสาม องศาที่ปรับอุณหภูมิให้มันสูงขึ้น ยี่สิบห้า เพราะว่ามันเป็นที่แบบเป็นอุณหภูมินะคะอาจสามารถปรับได้ทั้งซ้ายและขวาทั้งสองฝั่งเลยทีเดียว ตัว control จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มแบบนี้นะคะ control ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ หรือลูกค้าจะสามารถสัมผัสหน้าจอได้เช่นเดียวกัน นะคะ เป็นระบบแบบหน้าจอแบบ touch screen นะคะ อันนี้ แล้วตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีในส่วนของเอ่อ ยู เอส บี รถคันนี้นะคะ ลูกค้ามีกล้องส่องถอยด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่า บ่งบอกว่าเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะเรียกเป็น ซี เอ็กซ์ ห้า นะคะ Sky Active ตรงนี้นะคะ มีที่ปัดน้ำฝนหลัง มีฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีสปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกตรงที่สามนะคะ ส่วนนะคะ เสาสัญญาณรับวิทยุนะคะ ก็จะเป็นแบบ หางฉลาม คีบหางฉลามนะคะ ด้านหลังสังเกตนะคะ จะมีตัว park sensor นี่เตือนระยะจอดด้วยนะคะ นี่ค่ะกล้องกล้องส่องถอยนะคะ ว้าว สภาพแบบ เลือกใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เลยทีเดียว สังเกตไหมคะ คุณลูกค้าจะพับก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเบาะนั่งก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอย และด้านหลังเนี่ย เรายังมีในส่วนของถาดรองพลาสติกให้ลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าที่ไปจ่ายตลาด หรือว่าไปตีกอล์ฟหรืออะไรก็ตามนะคะ ลูกค้าของมาวางตรงนี้ จะไม่เปื้อนตรงนี้แน่นอนนะคะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่นะคะ ถอดล้อแม่แรงครบเลยนะคะ ลูกค้า คลิปนี้ยังมีอะไรดีๆอีกมากมายนะคะ ที่เรานำมารีวิววันนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากดูข้างในอยากให้รีวิวให้ดูนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ลูกค้า มีฟิล์มให้แล้วนะคะ ลูกค้ารถคันนี้รองรับ E น้ำมันอะไรได้เออของตัวน้ำมันอะไรได้บ้าง มีตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เก้าห้า ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ใครเข้ามาแล้วนะคะ ปุ้ยฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้นิดนึงนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่า ภาษีนะคะ ถึงปีหน้านะคะ ปีหกสิบหกสิบสี่นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สภาพห้องเครื่องที่ยังไม่ล้างนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์มากๆนะคะ ฝากระโปรงทุกอย่างยังเป็นลอนสวยสภาพปกติ เดิมๆเลยค่ะ ลูกค้านี่ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีรูปทรงนะคะ ที่แบบ บิดเบี้ยวเลยนะคะ พวกนี้ สำหรับนะคะใครที่อยากได้รถคันนี้ทำยังไงง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่คุณจองมาจองสิทธิ์มาเท่านั้นเราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้ถึงที่เลยได้ถึงต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะหรือว่าคุณอยากจะมาดูรถมาทดลองขับยินดีที่โชว์รูมเลยค่ะคุณจะได้มั่นใจนี่สถานที่เรานะคะโอ่โถงพร้อมกับรองรับนะคะรถมากมายไม่ว่าจะเป็นรถอีโก้คาร์นะคะรถแนวเก๋งซีดานรถ suv รถกระบะมีทุกอย่างให้ลูกค้าได้เลือกนะคะหรือถ้าเกิดลูกค้านะคะอยากให้เราเป็นสื่อกลางรถในนี้ไม่มีลูกค้าสามารถ pre-order ได้เช่นกันนะคะทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะที่น่ารักทั้งหลายหรือว่าลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะรถ suv นะคะรถครอบครัวนะคะปุ้ยแนะนำเลยนะคะเป็น Mazda นะคะ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะคะราคานะคะเปิดราคาที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสนใจนะคะมาดูรถได้ที่โชว์รูม RegentHome Car นะคะแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะแล้วก็สามารถซื้อที่ทุกสาขาอาชีพเลยทีเดียว เรายินดีเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะในการซื้อรถค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยต้องขอขอบคุณนะคะลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่เฝ้าชมนะคะแล้วก็ติดตามของเรามาโดยตลอดขอบคุณมากๆนะคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe นะคะในช่อง YouTube Channel ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
Honey, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny.